มีคนที่น่าจับตามองด้วยนะครับ สวัสดีพี่โอ๊ตครับสวัสดีพี่โอ๊ตครับผม
สวัสดีพี่โอ๊ตครับพี่
พี่โอ๊ต
เบิกเก้าอี้ให้พี่โอ๊ตนะคะ
อันนี้วงไหนครับ อันนี้มาจากวงไหนครับพี่
ทีม
อันนี้ครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองฝั่งกันเลยนะครับ
นักกีฬาสองฝ่ายจับมือกันฮะ ครับผม จับไม้จับมือกันฮะ โอเค
เนี่ยที่น่าสนใจครับในฝั่ง Blue Devil นะครับ
ครับ
มีสองหนุ่มจากวง Atlas ถือว่าเป็นตัวเต็งนะครับ
ใช่ครับ
น้องแท็บแล้วก็น้องเออร์วินครับ
โอ้
สองคนนี้น่าจะความสามารถในการเล่นบาสโหดมากนะครับ
ผมเห็นน้องเออร์วินมี dunk ด้วยฮะ
ส่วน Orange Monster นะครับ
ครับ
ตัวตึงครับมี Peemwasu ครับ
ครับโอ้
มีจังเพอร์เซสนะครับ และจาก Atlas ครับมิวอนครับ
โอ้
แต่ผมบอกเลยว่าอย่าประมาทคนอื่นๆทุกคนมีความสามารถเมื่อกี้ตอนวอร์มเห็นแววจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ดูทุกคนเป็นทุกคนเก่งอ่ะ
ใช่
ครับ
แล้วก็เราได้กูรูบาสมานะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับพี่โอ๊ตปราโมทนะครับผมสวัสดีพี่โอ๊ตนะครับพี่
สวัสดีครับพี่กำลังเหม่อเลยฮะ
ตอน
ได้ช่วยพักบอลโอ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวมาช่วยพักบอ้ลขอบคุณมากครับพี่ อ๋อนี่ เอาครับเริ่มนะครับก็จะคล้ายๆแชร์บอลแต่ทุกคนน่าจะเห็นอะไรที่มันทรงพลังเหลือเกินนะฮะ
ครับ ใช่ฮะ โอ้โหดู
ทันทีที่ผู้ตัดสินโยนบอลขึ้นอากาศและสัมผัสมีนักกีฬาสัมผัสนั่นคือเกมเริ่ม
น่าจะสนุกแน่นอนนะเกมนี้ ใช่ครับ
จะเป็นใครนะครับ ต้องฝั่งละ5นะครับ
ลองส่ง6ไปก่อนก็ได้ครับเผื่อกรรมการไม่ว่าอะไรนะ
<laughs>
5 5 5
มีทีมวัสสุนะครับมีจังในสีส้ม
ครับ
เออร์วินสีน้ำเงิน อันนี้เนี่ยน่าเห็นใจนักกีฬาเรื่องหนึ่งคือเส้นออกอะขอบมันดูยากนะ
ใช่ใช่ใช่
มันคือเส้นที่ผู้ตัดสินยืนอยู่นะครับ
ถูกต้องฮะ
เอาครับ และตอนนี้ เริ่
โอ
มมาแล้วค้รับ Blue Devil แล้ว3แต้มน้องแท็ ให้มาเออร์วิน แล้วโอ้จังหวะเดียวสวยชูซู ลงครับคอปเปอร์ แล้ว ยังได้ครับยังเป็นบอลบุกชู ซู คริสครับยกออกมา แล้วคราวนี้ Orange Monster ครับมิวัน
ครับ
ทีมวสุครับ
เปิดมาแบบชิวๆเท่ๆหล่อๆฮะ
ทีมวสุโอ้โหดูเทคนิคเฮ้ยไม่ธรรมดาจริงๆให้มาใกล้ๆลุยลุยแล้วลุย แล้วโอ้โหยังเป็น Orange Monster ครับชู จากโปรเซส โอ้ นี่คือความมันของบาสครับชูปุ๊บบุกปั๊บครับบลูเดวิล น้องแท็แอตลาสลุยให้มาเออร์วิน ไม่ได้ แล้วมีฟาวครับ
ครับ
ฟาวตอนทำคะแนนหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นจะต้องเป็น free throw หรือว่าลูกจุดโทษครับ
ใช่ครับ
1คะแนนครับ
ครับ
เออร์วินครับ เวลาชูจุดโทษเนี่ยเหมือนง่ายนะ
ใช่ใช่แต่กดดันนะ
แต่มันจะมีแรงกดดันเพิ่มพลังเข้ามานะครับ
ถูกต้องครับ
แต่เออร์วินเนี่ยเอาจริงผมเพิ่งดูเขาแข่งบาสเก่งมากเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องดูครับเออร์วินบอกว่าขอแป้นสูงกว่านี้ได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ยยังไงนะอ๋อแป้นเอียงแป้นเอียง
ระยะใช่ใช่
เอ๊ะจะขอสูงทำไม
นี่ครับ สมกับการเป็นตัวเต็งนะไม่สังเกตไม่รู้นะอันนี้นะ
เออใช่
นี่ฮะ
เรียกลูกประสบการณ์ครับแบบนี้
ซึ่งถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะให้กัปตันทีมสองฝั่งขึ้นไปนั่งแล้วก็ถือตะกร้าเอาไว้นะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่แชร์บอลเลย แชร์บอล
เอาครับ free throw ครับ
พร้อมฮะ
เออร์วินบลูเดวิล โต
โอ้
อีกหนึ่งครั้งครับ
มาไปครับครั้งแรก
แล้วโอ้ยังไม่ลง พีมสุมา fast break fast break แล้ว เออร์วินสวนเฮ้ยโล่งๆแท็กขึ้นแล้ว มาครับ
โอ้
น้องแท็แอตลาสครับ
ครับ2-2นะตอนนี้
แล้วอุ้ยได้ฟาวด้วย
อ้าว
ต้องบอกว่านี่คือจังหวะที่สำคัญมากๆนะการทำคะแนนและได้ฟาวต่อเนื่องนะครับ
ใช่
มันจะชนะกันตรงนี้
ครับ
ฟาวครับจังหวะนี้
ได้ชูตไปก่อนนะ
แล้วน้องแท็
อึ๊บ
free throw
โอ้
โอ้ย
ย
แล้วบอลสอง
อ๋อเบาเลย
ยกยักชนไม่ได้ เออวิ่งยังไม่ได้แล้ว rebound มายังไง แล้วพิมพ์
ออกข้างครับ
น้องจังครับ
มอนเตอร์ได้เล่นฮะ
ให้มา Peemwasu แล้วดึงจังหวะไว้ก่อน ฮึบ
โย
ถอยไป
โอ้
Peemwasu ให้มาย้อนหลังนิดนึงแล้วบอลอุ้ยคว้ากลับมาได้อ้าวแต่เออร์วินได้ไปครับบลูเดวิลเออร์วินให้มาแล้วโอ้ล้นไปนิดนึงชูสู้
ได้ ไม่ลงครับ
แล้วองรีอ้าวแล้วบลูเดวิลให้มาชูโต คอปเปอร์บลูเดวิล
นะฮะ
เอาครับ มิวออนครับ
ครับ
Orange Monster ครับน้องมิวออนมาเอง ถอยให้เอาโดนดักไว้น้องแพทแอตลาสแพท3-1แพทดึงจังหวะไว้แพทออกขวา
อ้าว ออกว่ะ
3แต้มดูไหม
ลองดู
อ้าวแล้ว
อ้าวเหมือน
เหมือนจับบอลไปแล้วครับ
ครับ
นี่ฮะเป็นบอลของ Orange Monster นะครับ
นะ
เดือดมากเลยนะ
สนุกถือว่า
Basketball เนี่ย
บุกกันไปบุกกันมาคือแบบโอ้โหแล้วการโต้แต่ละทีคืออันตรายทั้งคู่นะ
แล้วเหล่าตัวตึงไม่ทำให้เราผิดหวังเก่งทุกคนนะฮะ
ใช่มีความสามารถเลยครับ
เอาครับ Orange Monster ครับ Peemwasu
นี่
มีน้องจั๋งโอ้โหดูเทคนิคครับ
นี่
Peemwasu เฮ้ยเฮ้ยแล้วให้มาแล้วก็ชูตโอ้โห
อุ้ย โหดมาก
แล้วสองมาได้ Peemwasu
ของจริงนะคนนี้
ยังคะแนนเท่ากันครับมาครับบลูเดวิล
บ้างฮะทางด้านบลูเดวิล
เอาลุยเองลุยเองให้มาเออร์วิน
ย้อน
แล้วแหวกมาเฮ้ย3แต้มไป 3คะแนน0-2คอปเปอร์ครับ
ลองดู สามแต้มแม่นๆนะ
คอปเปอร์ 3คะแนนแรกประจำวันนี้
โอ้โหแล้วแม่นมากครับสวยมาก
สุดยอดครับ โอ้โหเอาเว้ย แล้วลุยมาฮาร์ดน้องฮาร์ดยก บลูเดวิล โอ้โหเดี๋ยว เนี่ยเวลาอยากทราบ เมื่อกี้เราโดนส่งสัญญาณมาว่าอ้าวเดี๋ยวเออร์วินก่อนเออร์วินอุ้ยสวย โอ้คอปเปอร์เออร์วินแล้วยังไงเราดูชูสามสู้ แล้วเออร์วิน
โอ้ ว้าวสวยครับตอนนี้ทางด้านของเออร์วิน
ช่องว่างมาจากเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอก3คะแนนหรือว่าการที่ชูตแล้วได้จุดโทษ
ครับ
มันจะทำให้แต้มฉีกกันได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็เล่นไปตามเกมก่อนได้เลยครับ
เรื่อยๆครับ
น้องจั๋งครับอุ้ยรับสวยครับช็อตนี้เป็นของ Orange Monster ครับ
ครับ
คุณสิงห์บอกว่าน่าจะขอมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับอย่างนี้ เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ครับคุณสิงห์บอกเปลี่ยนได้ครับ
ได้ครับ
มีน้องเน็กซ์น้องแจ็คน้องคิน บอลมาด้วยครับครับผม บอลจากวง Proxy นะ มีคินธนชัยคินนี่นักกีฬาฮอกก นะระดับเยาวชนทีมชาติอุ้ยแล้วลุยสวยลุยเข้าไปยังได้ครับแต่ว่าต้องส่งแล้ว
ดูว่าโอ้ พี่วัสุ
แล้ว วนออกไป Peemwasu ปล่อยแล้วเอาแหวกมาน้องคินโดนบล็อกไว้เออร์วินครับโอ้โหนี่ตัวสำคัญเลยครับ
เฮ้ย
rebound ได้ตลอดอ้าวแต่ว่า
อ้าว
ไปเสีย
อ้าว
ยังไง
โอ้โห
โอ้โหโดนเบียดไว้แล้วก็ออกไปครับ
ครับ
โอ้โหเร็วครับคือ
เร็วมาก
คินไม่สามารถสลัดได้โอ้ยโอ้โหทีเดียวแต่ว่า next ครับ
โอ้
next ยังได้ครับ
ได้อยู่ไหม
เป็นของ Orange Monster ครับอ้าวแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าบอลน่าจะข้ามเส้นไปแล้วครับ
อ๋อ
Blue Devil ขอเปลี่ยนบ้างครับ
ครับ
และฝั่งของ Blue Devil
โอ้ หล่อ
คือหลายๆคนนะ
ฮะ
ตอนที่เรามาตอนเปิดอะ
อ่า
ทรงเขาศิลปินแต่ตอนนี้ทุกคนแปลงร่างเป็นนักกีฬาไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ แบบเต็มตัวด้วยโอ้โหสุดยอดมากแต่ละคน
ทรงดีมากครับ
ใช่ครับ
ไนซ์กับกราฟิกเข้ามานะครับในฝั่ง Blue Devil สิครับแล้วเอ้า Blue Devil ใต้แป้นอ้าวยังได้ครับ
เออ
เอาครับ เป็น Blue Devil ครับ
ครับ
ช่องว่าง3คะแนนครับตอนนี้ Blue Devil ให้มาอ้าวยังมีครับเออร์วิน
เฮ้ยอู้
ชู ดโอ้ยครับ มาครับสวนมาครับเจ็ตของ Orange Monster
เน็ต
แล้วซ้ายลุยแหวกดีโยโอ้โห
โอ้
แล้วไปครับ Blue Devil เอากราฟิกเอาเฮ้ยคิดฟังหิวสุ
อ้าว ฮึบ
ฝากขวามาน้องเจ็ตให้เอาติดคะแนนนิดหน่อย Blue Devil สวนมาครับ
ไป
น้องแพทครับแพทบอกเพื่อนใจเย็นครับ
ช้า หน่อยครับ
shot clock นี่ก็มีเวลา 24 วิไม่ต้องรีบขนาดนั้นได้นะครับแล้วสามสู้
ครับ โอ้ย
เออร์วิน rebound อีกแล้วเอ้ยมีเสียง
อ้าว
เป็น2แต้มบวกกับจุดโทษครับ
สองใช่ครับเมื่อกี้
นี่แหละคือจุดสำคัญในการพลิกแพ้ชนะของบาสเกตบอล
มันคือความได้เปรียบ
เกมรับและการได้แต้มมากกว่า2แต้มนะครับนี่คือหนึ่งในเทคนิคครับ
ครับ
และเออร์วินครับ free throw นะครับ
ครับ เออวิ่ง
สีน้ำเงินมีน้องพร้อมลงมาด้วยนะครับแต่ตอนนี้มาลุ้นครับ free throw ครั้งนี้
เออวิ่ง
โอเคครับสุดยอดจริงๆขึ้นเร็วมาสวยสวยมากแล้วน้องอ้าว
โอ้โหแม่นเลยครับสำหรับเออวิ่ง
traveling ครับรับบอลได้ต้องก้าวไม่เกิน2ก้าวนะ
ครับผม
หรือว่า walking
ใช่ใช่ใช่
มาครับ Blue Devil ครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหทักษะสุดท้ายครับนี่
ความสามารถ น้องแท็กให้มาเออร์วิน แล้ว วินยาตาอุ้ยสวยอ้าวแต่ยังมี แล้วมาแล้วครับ สวยมาสวยมากแล้วคินย้อนกลับมา เนชูโต ผู้ชุดกับหลังไม่ง่ายนะท่าสวยมากนะครับเมื่อกี้
ครับ
แล้วเออร์วินมาแล้วครับเออร์วิน
นะ ก็
แม่แผ่วปลายไปนิดเดียวแล้วนั่นเองน่าเสียดายนะครับ
ใช่ครับผมก็วิ่งมาจากฝั่งนี้ยันฝั่งนู้นนะฮะวิ่งแรงไม่มีตกครับจริง
ตกลงแอตลาสนี่ วงดนตรีหรือว่าทีม Basketball นะ
รู้แต่ละคนเก่งมากนะ
โอ้โห เอาครับสีส้มมีเปลี่ยนตัวนะครับ Orange Monster ครับ
ครับ
เหลืออีกประมาณ4 นาทีนะ3 นาทีนิดๆนะครับ
ใช่ครับ เปลี่ยนได้นะ
แต่ว่ามี 2 ครึ่งนะ
ขอเป็นตัวฮะใช่ครับเก็บแรงได้ save แรงได้ครับ
บูเดวิลขอเปลี่ยนตัวฮะ
เหมือน
อ๋อ มีขอเวลานอกเหรอครับ ใช่ไหมสรุปมีขอเวลานอกไหมครับหรือแค่เปลี่ยนตัวฮะ
เปลี่ยนตัวอ๋อไม่ขอครับเปลี่ยนตัวครับโอเคครับ
เปลี่ยนตัวนะฮะ อ๋อนี่ไง คือ ช่องว่างตอนนี้6 คะแนนครับกำลังจะเป็นบอลของ
ครับ
Orange Monster Blue Devil ก็อยู่แดนตัวเองมาเลย
ใช่ครับ
มีเปลี่ยนครับมีเปลี่ยนนะครับ
อ๋อพักวิ่งก่อนนะครับสำหรับพี่นนทนนท์นะ
เอาครับ
เกมเริ่มฮะ
น้องแมดดอกลงมานะฝั่งของ Blue Devil นะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ครับ Orange Monster พาบอลเลยครึ่งสนามมาแล้วครับให้มา
โอ้
น้องเปา น้องเปามองแล้วแต่ว่าดึงจังหวะไว้ยังไงให้มาโอ้ยข้ามน้องพร้อมมาครับสวนอีกแล้วครับน้องแท
ไปแล้ว
น้องแท โดนขวางไว้จังหวะ2เก็บได้ครับแมดดอกย้อนกลับมาน้องพร้อมออกขวาไปน้องแทนครับ น้องแทนดึงจังหวะหลอกจึงมาแต่แบ็คถอยแล้วโอ้โห ชวนอีกทีหนึ่งเจ้าเอ้ย เอาแล้ว
สวยไหม
Orange Monster เอาจีซังให้มาอย่างได้ครับโอโบ พี่กันครับ
ไปครับ
พาบอลเลยครึ่งบาสนี่ถ้าเลยครึ่งแล้วจะกลับไปไม่ได้นะ
ใช่ครับ ต้องบุกให้ได้บังคับบุกนะ
นี่ฮะน้องเปาจับวงแบมนะครับ แล้ว น้องเปาเอาไงดีย้อนกลับมาก่อนโอโบ
คืนไปก่อนคืนไปก่อน
โอโบโอ้โหดูการคุมโซนของสีน้ำเงินครับนี่ครับมียั่วแทสบอกชุดเลยไหมชุดเลยไหมแต่พลิกมาสวยน้องกัน แล้ว ได้มีบาวได้แล้วจังหวะส แย่งกันอยู่ตรงนั้นผู้ตัดสินบอกฟาว
ว้าวขอเวลานอกครับ
เป็นอ้าวแต่ว่าออเรนจ์ยังได้ขอเวลานอกนะครับสีน้ำเงิน
ครับ
สีน้ำเงินขอเวลานอกครับกัปตันนนท์ขอเวลานอกนะครับ
ไป
เหลืออีกประมาณ2 นาทีนะ
ใช่ครับแต้มก็นำอยู่นะสำหรับทางด้านของบูเดวิลนะครับ เราเห็นสไตล์การทำทีมของกัปตันนนท์อยู่แล้ว
ครับ
ต่อให้แต้มนำแค่ไหนเขาก็จะขอเวลานอกไปคุยกับทีมทีมท้องสำคัญมาก
ใช่แล้วก็กระจายกันเล่น
ใช่ใช่แบ่งกันเล่นนะ
ไม่ว่าดูแบบในมุมของนักกีฬามีความกระหายทุกคนนะครับอันนี้ผมไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าเรากำลังดูศิลปินทีป๊อปแข่ง
ครับ ใช่
เพราะว่าเหมือนนักบาสกันหลายคนมากๆนะครับ
เก่งมากทุกคนเก่งมากจริงครับ
อันนี้ครับดูภาพชัดเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยคือแบบนี่ฮะถ้าเราดูจากไฮไลท์ครับ
แพรวพราว นี่
เนี่ยโอ้มี fake หลอก แล้วชูตไรตอนนี้นี่ก็คืออันนี้น่าจะ3 แต้มที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม โอ้โห พี่จั๋งนะครับพี่จั๋งเลยนี่ก็เออร์วินนะฮะ พี่แคทแต่ละคนที่ถูกมองว่าเป็นตัวตึงคือตึงจริง
ตึงจริงเก่งจริง
แต่คนอื่นๆก็ตึงเหนือคาดเช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องมาดีเหมือนกัน
นี่ฮะเออร์วินครับ
พี่นี่ต้องบอกว่าฝีมือดีมาก
ถึงตลอด
ใช่ใช่คือโหดมากครับ
โอ้นี่ฮะจังหวะไฮไลท์ของ น้องแคทนะครับ
ครับ
ไปกับบอลได้แบบ smooth ต้องใช้คำนี้ลื่นไหลเลยนะครับ
เหมือนเป็นตัวส่วนกลับของทีม
แล้วนี่ฮะดูเทคนิคของ
เร็ว
Peemwasu ครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ทีมนี่ร้ายมากจริงครับ Peemwasu ร้ายมากครับ
จังหวะชูตของคอปเปอร์ครับ
ครับ
ตอนนี้สีส้มครับพร้อมแล้วนะ
ครับ
Orange Monster พร้อมแล้วนะครับ
2 นาทีฮะก่อนจะจบ quarter แรก
ไฮไลท์ไฮไลท์ ครับกลับมาเล่นกันต่อครับตอนนี้
ครับ
น่าจะเป็นบอลของ Orange Monster ครับ น้องคิน ย้อนมาแล้วพี่เจษให้แล้ววนพลิกหาให้มาแล้วชุด
โอ้ โห
Peemwasu ครับ
โอ้เหลี่ยมบาสแกดีจริงๆครับสำหรับน้อง Peemwasu นะ
แล้วบลูเดวิล
ครับ
น้องแท
มา
ต้องแทโอ้มีตัวสกรีนช่วยครับให้มาสวยครับ
โอ้
แล้วยัดเข้าไปโอ้ยโดนมือหรือเปล่าครับผักนี่ผักครับฟาวนะครับ
เปล่าครับ
ผลไม้ก็ฟาวครับผักก็ฟาว่
แน ไม่ใช่แบบนั้นฮะ
กลัวมันตึงไปนะครับ พี่โอ๊ตบอกอยากเล่นด้วย ครับแมดดอกซ้ายมาแล้ว
ครับ ฮึบ
วงในปึ๊บปั๊บวน
ฮึบ ม้วน
จังปึ๊บขวาอ้าวแบดดอกแบดดอกมองเพื่อนแป๊บเดียวโดนแย่งแล้ว Orange Monster โยกหลอกทีมมาสู่
อ๋อ
ที โอ้ต้องหนีออกมาก่อนทีมสุให้มา พี่คินครับ
โอ้ทักษะครับ
พี่คินให้แล้วแหวกฮาร์ดแหวก
โอ้โห สวนแล้วฮะ
โอ้โห
สวนแล้วฮะ
เฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เลยฮะนี่ครับตัวสวนกลับของทีม
แฮตแอตลา
โอ้โหสุดยอดมากครับ
เอาครับช่องว่างเป็น6คะแนนครับยังมีโอกาสกันอยู่ครับเหลืออีก30วิครับตอนนี้
ครับ
Orange Monster ครับ ฮาร์ดน้องฮาร์ดน้องฮาร์ดจะแหวกวนสวยแล้วดึงจังหวะหลอกน้องเจ็ตน้องเจ็ตไปต่อน้องเจ็ตอ้าว
ลงเลย อ้าวฟาวฮะ
มีเสียงนกหวีดครับ อ้าวเป็นฟาวจุดโทษได้ 2 ครั้งนะ
โอเค โอเคครับ
แต่ผู้ตัดสินบอกให้จุดโทษ2ครั้ง น้องเจ็ตแอตลาสครับ
ใช่ครับ
ถ้าแอตลาสที่มิวเห็นเล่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 นบาสเก่งก็จะมีเจนเนี่ยแหละอีกคนเจน
เช็คอยู่ที่บอลนะครับ
ครับ
อยู่
ได้ครั้งหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับมีแก้ตัวอีกลูกนึงครับ
ครับน้องเจ็ตครับ
ลูกโทษอะเป็นลูกกดดัน
ตัวของพี่เบ้า
อ้า
แล้ว
ว